สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester กับเกม Pocket Incoming นั่นเองนะตอนนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ของ เอฟ ซี นั่นเองเนาะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวฮูป้าสิบสองดาวนั่นเองมีคนขอเข้ามาเนาะเดี๋ยวจะทยอยทำให้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ขอมานะก็รอๆกันไปก่อนนะทุกคนสำหรับใครที่ขอมาแต่บางตัวเนี่ยมันยังไม่ครบสิบสองดาวเนี่ยเราก็ยังทำให้ไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะสำหรับฮูป้าตัวนี้นะสิบสองดาวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะคะแล้วก็ไอเทมต่างๆจะใส่อะไรไปดูกันเลยนะนี่เลยนะสำหรับฮูป้านะฮะก็จะเป็นร่างแรกแบบใส่ skin นั่นเองสิบสองดาวสีส้มบวกสามนะพลังอยู่ที่สองล้านโอ้โห โคตรเยอะนะคะทุกคนสองล้านสี่แสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยหกสิบหกนั่นเองสำหรับพลังเนาะสำหรับตัวฮูป้าเนี่ยร่างแรกนะคะทุกคนก็จะเป็นธาตุพลังจิตผีนั่นเองสำหรับร่างเต็มของมันเนี่ยคือพลังจิตความมืดนะคะทุกคนถ้าเราอัพแบบเป็นความมืดอัพร่างเต็มไปแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงจากผีเป็นความมืดแทนนั่นเองพลังจิตความมืดนะคะสำหรับ ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนได้ก็คือเป็นร่างเล็กตรงนี้นะคะร่างเล็กตรงนี้แบบไม่ใส่ skin นะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะถ้าใส่ skin ก็จะเพิ่มความสวยงามนะความน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะร่างเต็มมันก็จะเป็นร่างนี้ก็จะเป็นธาตุพลังจิตความมืดนั่นเองสำหรับร่างเต็มนะคะในการจัดทีมตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นร่างแรกนะคะทุกคนร่างแรกมีคนแนะนำว่ามันไม่เล่นไม่เก่งนะฮะไม่เก่งไม่โอเคไม่ดีนะสำหรับร่างแรกของฮูป้านั่นเองคือพลังจิตอ่าผีเนาะไปเล่นกับทีมผีเนี่ยมันไม่เก่งไม่ค่อยเก่งนะคะถ้าจะเอาแบบไปเล่นทีมผีควรจะเอาตัวธาตุผีอื่นเข้าไปอยู่ในทีมนะทุกคนไม่ไม่แนะนำเรื่องของตัวฮูป้าร่างแรกเอาไปอยู่ในทีมนั่นเองสำหรับร่างเต็มมันจะเก่งกว่านะ เออร่างเต็มเนี่ยมันจะเก่งกว่านั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเรื่องของค่าความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเรื่องค่าความสัมพันธ์ช่องแรกจะเป็นกายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกคนก็จะมีเรื่องของเมกาฟูดินนะคะลาติออสลาติอาร์แล้วก็เมตากอสนั่นเองนะฮะส่วนช่องที่สอง เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีกิราติน่านะฮะแชนเดล่าแล้วก็นกฮูกตัวนี้นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอช พี เนาะสำหรับช่องที่สามกายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวท สิบห้า นะฮะแล้วก็จะมีเกนชิการอนไคริวเมกาฮากาเนลแล้วก็โกเลมนะระดับ A นั่นเองส่วนช่องสุดท้ายเป็นคีเลต เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีเรชิลัมนะคะกบแล้วก็ระดับ S แมลงตัวนี้อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะถ้าครบทุกช่องเนี่ยก็จะเพิ่ม status เป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวฮูป้าด้วยนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องของไอเทมนะคะหรืออาวุธกันเลยนะคะทุกคนอาวุธสำหรับสีม่วงเนี่ยที่แนะนำก็จะมีอยู่สองชิ้นนะชิ้นแรกก็จะเป็น แอปเปิล ตัวนี้นะ เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระหว่างการต่อสู้เนี่ยจะฟื้นฟู เอช พี หรือฟื้นฟูเลือดนะฮะ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสำหรับ Apple เนาะสำหรับชิ้นที่สองก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเรื่องของ damage นะคะแล้วก็ป้องกันนั่นเองเนาะสำหรับตัวชิ้นนี้นั่นเองถ้าใครไม่มีก็ใส่สีม่วงอื่นไปก่อนได้นะถ้ามีสีม่วงที่นำสองชิ้นนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้หรือใครมีสีทองอยู่แล้วนะสีทองก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของอ่า damage skill นะคะทุกคน damage skill นั่นเองสำหรับตรงนี้เนาะถ้าใครมีก็สามารถใส่ได้นะคะหรือใครไม่มีอีกก็ปรับเปลี่ยนได้ก็คืออีกตัวที่สองก็คือตัวนี้นะทุกคนตัวนี้จะเน้นเรื่องของ damage bonus นะคะเรื่องของการควบคุมต่างๆเนาะสำหรับตรงนี้แล้วก็ชิ้นสุดท้ายตัวนี้นะคะทุกคนตัวนี้เน้นเรื่องของ เอช พี นะคะแล้วก็ damage bonus นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ใครมีสามชิ้นนี้สำหรับสีทองก็ใส่ไปได้นะหรือใครไม่มีมีชิ้นที่เป็นสีม่วงที่เราแนะนำก็ปรับเปลี่ยนได้นะหรือใครไม่มีทั้งหมดก็ใส่อื่นไปก่อนเนาะแล้วถ้ามีที่เราแนะนำค่อยปรับเปลี่ยนที่หลังนั่นเองนะสำหรับเรื่องของอาวุธนั่นเองมาดูที่เรื่องของ rune กันบ้าง rune สำหรับฮูป้าใส่อะไรนะฮะอันแรกเนี่ยก็จะใส่เป็นพันนะพันเนี่ยใส่สามชิ้นนะทุกคนสำหรับพันเนาะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นวอลไลท์นะคะวอลไลท์เนี่ยจะใส่ทั้งหมดหกชิ้นนั่นเองสำหรับตัวฮูป้าเนาะก็ใส่สองอย่างด้วยกันนะคะก็คือพันกับวอลไลท์นั่นเองสำหรับฮูป้าเนาะมาดูชิปกันบ้างชิปของเจ้าตัวฮูป้าเนี่ยใส่อะไรนะฮะทุกคนก็ ชิ้นแรกนะคะชิ้นแรกจะใส่เป็นลอนวูฟนะลอนวูฟตัวนี้นะอ่ะใส่เป็นลอนวูฟทั้งหมดสี่ชิ้นอ่ะใส่สี่ชิ้นตรงนี้นะคะทุกคนมันก็จะบวก status เพิ่มเข้ามาให้เนาะแล้วอีกสองชิ้นของเขาเนี่ยจะใส่เป็น Frontal นะหรือบางคนอาจจะไม่แบบไม่เน้นเรื่องของอันนี้ก็จะเน้นแบบหนาๆก็ใส่เพิ่มเป็นของป้องกันก็ได้อีกสองชิ้นนะทุกคนสำหรับตัวฮูป้านั่นเองก็จะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของไอเทมแล้วก็ rune ต่างๆของฮูป้านั่นเองเนาะเรามาดู status ตรงนี้นะโอ้โห อัพโคตรเยอะ คือแบบ perfect ติด perfect หมดเลยนะคะทุกคนแบบโอ้โหโคตรโหดนะทุกคนสำหรับตรงนี้เนาะตอนนี้เราก็เอาฮูป้าลงสนามแล้วนะคะเอาเป็นร่างเล็กแบบใส่ skin ไปก่อนนั่นเองเนาะก็มาดูเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ skill ต่างๆแบบร่างเล็กแบบใส่ skin กันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง damage จะเท่าไหร่เนาะแล้วก็เรื่องของเอฟเฟกต์ skill เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะมาดูที่ skill หนึ่งกันก่อนนะ skill หนึ่งเป็นแบบเดี่ยวนะคะทุกคนอันนี้เป็น skill แบบ Z move ไปแล้วนะเขา up up เป็น Z move ไปแล้วเนาะ Special Attack นะหรือเวทนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองมาดูกัน นี่มันก็มีลูกเล่นของมันนะคะสำหรับเรื่องของ skin เอฟเฟกต์ skill หนึ่งนั่นเอง มาต่อกันที่ skill สองนะธาตุพลังจิตโจมตีแบบเดียว special attack เนาะหนึ่งร้อยแปดสิบนะ มาดูเอฟเฟกต์กันเลยปึ๊บอ่าเอฟเฟกต์อลังการกว่าคนอื่นเขาเลยนะเนี่ย <laughs> สำหรับ skin ฮูป้านะคะทุกคนร่างเล็กนั่นเองโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสี่สิบแปดล้านเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มาดูที่เรื่องของ skill นะฮะ ulti ของมันเนาะธาตุความมืดนะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกัน จริงๆเราก็เคยรีวิวไปแล้วนะสำหรับ skin นี้นะ แต่ว่าครบสิบสองดาวเนี่ย อันนี้เป็นคลิปแบบเรื่องของฮูป้าสิบสองดาวแล้วกันเนาะเดี๋ยวมารีวิวแบบร่างเต็มด้วยนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ดู damage นะคะทุกคน อุ้ยสี่สิบหกล้าน โอ้โหโอ้จ้าสี่สิบหกล้านนะคะทุกคน นี่คือการลงแบบในด่านเนาะ เออ แต่ถ้าไปสู้แบบเรื่องของทีมนะคะ หรือ rank หรือ arena เนี่ย มันต้องแบบลงครบครบทีมนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการปั้นของแต่ละคนด้วยนั่นเอง มาเดี๋ยวเรากด ulti ให้ดูอีกรอบนึง ดู damage จะเท่าไหร่นะคะ damage รวมของมันนะ นี่ โอ้โห เอ้โคตรเท่เลยอะสำหรับ skin ฮูป้า แต่เสียดายร่างเต็มมันไม่มีแบบเรื่องของ skin นะฮะ มันมี skin แค่ร่างเล็กนะ ร่างแรกของมันนั่นเอง สามสิบแปดล้านนะ skill สองไปปึ๊บโอ้ critical อุ้ยสิบเจ็ดล้าน มาดู skill หนึ่งปาดไป เรียบร้อย สี่ล้าน สี่ล้านแปดนะสำหรับ skill หนึ่งประมาณนี้สำหรับเรื่องของเอฟเฟกต์ skill นะคะ แบบใส่ skin ร่างแรกของฮูป้านั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูร่างเต็มๆกันเลยนะคะสำหรับตัวฮูป้าเนาะ ตอนนี้เราก็เอาฮูป้าแบบร่างเต็มหรือร่างใหญ่ของมันมาแล้วนะทุกคน ก็แอบเสียดายคือมันไม่มีไม่มี skin เหมือนร่างเล็กนะฮะทุกคนสำหรับตัวฮูป้าร่างเต็มตัวนี้นั่นเอง มาดู skill หนึ่งก็จะยังเหมือนเดิมนะสำหรับเรื่องของ damage เนาะเวทหนึ่งร้อยแบบเดียวนะทุกคนดูเอฟเฟกต์กัน อ่าเอฟเฟกต์จะไม่ค่อยมีสีสันเหมือนแบบ skin ตอนใส่ skin นะทุกคนสำหรับฮูป้าเนาะแต่ว่าร่างเต็มหรือร่างใหญ่เนี่ย มันก็จะเก่งหรือดีกว่านะสำหรับร่างแรกของมันเนาะร่างแรกเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะฮะถ้าจะไปเล่นทีมผีก็มีคนแนะนำบอกว่าเอ้ยให้เอาตัวอื่นดีกว่านะทุกคนสำหรับร่างแรกของฮูป้ามันไม่ค่อยเก่งเนาะมาดู ulti กันเฮ้ยแต่มันเท่นะ อลังการนะฮะสำหรับแบบไม่ใส่ skin ร่างเต็มมันอุ้ยดู damage เท่าไหร่โอ้โหเดี๋ยว ยังไม่หมดนะฮะปึ๊บ สี่สิบเจ็ดล้านนะฮะ สี่สิบเจ็ดล้านสำหรับ ulti แบบร่างเต็มร่างใหญ่ของมันนั่นเอง อ่ะ ulti อีกรอบนึง มาดูว่าจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมนะฮะสำหรับ damage ulti รอบสอง ปึ๊บ โอ้โห critical ดิโอ้โห critical hit เดี๋ยว เท่าไหร่กันปึ๊บ อืม เท่าไหร่สี่สิบสี่สิบสี่นะคะ เมื่อกี้สี่สิบเจ็ดอันนี้สี่สิบสี่เนาะ กด skill สองไป ปึ๊บ อ่ะ แบบใส่ skin มันก็จะมีสีสันเยอะกว่านั่นเองทุกคน แต่ก็ถ้าเป็นร่างเต็มแบบนี้มันก็จะเก่งกว่านะฮะ อ่ะ ulti ไปรัวๆเลยแล้วกันนะฮะ ดู damage ของมัน ดูความอลังการความเท่ของฮูปาร่างเต็มนะฮะ สิบสองดาว เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย เยอะ ปึ๊บ ยี่สามสิบสอง ขึ้นอีกไหม ปึ๊บสามสิบแปดนะฮะสามสิบแปดล้าน การเล่นโปเกมอนแต่ละตัวนะฮะทุกคนถ้าเป็นระดับ S พัทเนาะ คือมันก็ขึ้นอยู่กับการปั้นด้วยนะฮะทุกคนบางคนเนี่ย เอาตัวเก่งๆมาแต่ปั้นไม่เยอะมีแค่สี่ดาวไปสู้กับตัวที่มันไม่เก่งเนาะเป็น S พัทเหมือนกันเนี่ย แต่มันไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่เขาปั้นแบบอัพสิบสองดาวเงี้ยยังไงก็แพ้นะคะทุกคนสำหรับใครที่อัพน้อยๆมาเนาะเออถ้ายิ่งอัพเยอะยิ่งเก่งยิ่งแรงนะฮะทุกคนสำหรับตัวโปเกมอนต่างๆ นั่นเองนะฮะขึ้นอยู่กับการปั้นด้วยนั่นเอง ถึงแม้เราจะแนะนำว่าเอ้ยตัวนี้โหดตัวนี้ไม่โหด แต่ว่าถ้าทุกคนเอาตัวโหดแล้วไม่ได้อัพเยอะอัพนิดเดียวเนี่ย มันก็สู้คนอื่นไม่ไหวนะทุกคน มาดูหูยคู่ ยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่ล้าน ขึ้นไหม ยี่สิบเก้าสามสิบสี่ ขึ้นสี่สิบไหม สี่สิบล้านนะฮะทุกคนสำหรับ ulti รอบสุดท้ายของมันเนาะฮูป้าแบบร่างเต็มนั่นเองนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยสำหรับฮูป้าสิบสองดาวทั้งร่างแรกใส่ skin กับร่างเต็มนั่นเองนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ